บ นี่ก็คือซูชิที่เราชอบนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือกิมจิกับนี่เลยค่ะยำสาหร่าย
ฉันต้องจะเป็น
น้องเบลเก็บจานเปล่าให้พี่หน่อยค่ะ
โอเคค่ะเป็นปัดเปล่าค่ะสามสองร้อยนะ
เอานี้ขยับมาใกล้ๆ ตักใส่ในนี้
อืม
ตามหาหอยอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่ สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราสองคน สองคนที่ไหน วันนี้เราห้าคน อีกหนึ่งคนอยู่ข้างหลังเมารถ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปอ่าซื้อกล้วยนะคะ ทุกคนค่ะที่ Moojaew ขายอยู่เนาะ Moojaew ก็จะไปรับนะคะมาอ่าแพ็คขายต่อนะคะ Moojaew จะไปซื้อที่ไหน Moojaew นะคะ ซื้อกับกลุ่มแม่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะเป็นการสนับสนุนดูอ่ากลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง ขี่รถไปกันค่ะ ทุกคนค่ะ ไปกันค่ะโชเฟอร์ใจดีของเรานะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เขาก็จะพาเราไปซื้อของแล้วก็ ไปเที่ยวกันด้วยค่ะ ระหว่างทางไปก็ มีเมฆประปรายนะคะ ทุกคนค่ะ อากาศก็มืดครึ้มฝนตกบ้างเป็นบางช่วงค่ะ ทุกคนค่ะเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขนไปเก็บกันที่หน้ารถกันค่ะ นี่เราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราพร้อมกลับกันแล้วค่ะ ทุกคนค่ะบ้านนอกเข้ากรุงอย่างเรานะคะ เวลาเราเข้าเมืองมาทุกครั้งนะคะ เราก็จะต้องมาแวะห้างกันค่ะ และเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนที่เรามาห้างเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องไปเลยก็คือห้องน้ำไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนกันค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะการพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ทุกคนค่ะเราจะต้องดูแลเขาแบบอย่างดีเนาะคนนึงเป็นลูกพี่ชายนะคะ อีกคนนึงเป็นลูกน้าสาวค่ะ มาเข้าห้องน้ำเราก็ต้องคอยจับตาดูเขานะคะ นี่เราก็จะมีถ่ายลงถ่ายรูปเล่นบ้างอ๋อตามประสา Moojaew ไม่ได้ท้องนะคะ Moojaew แค่ใส่เอี้ยมเฉยๆก็จะมีผู้ชายยืนรอที่หน้าห้องน้ำผู้ชายเดินนำหน้าเราก็จะเดินตามคอยปิดท้ายแม่บอกลองไปวัดสิลูก
เราให้รางวัล ดูหลานๆกันค่ะ น่าจะเท่ากันนะคะ
น่าจะไม่ได้ต่างกันมาก
ค่ะเดี๋ยวครั้งนี้จะให้เป็นราคาเด็กก่อนนะ
อ่าแล้วก็คนโตสามเหรอ
ค่ะเป็นเด็กผู้ใหญ่สามเด็กสองนะคะโอเคค่ะ
อ่าโอเคกินชาบูชินะคะ ทุกคนค่ะแต่บอกว่าเขาบอกว่าเออมันเต็มมันมีสาขาเดียวที่ในกำแพงเนาะเราก็เลยต้องจองไว้ก่อนแล้วเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเด็กๆคือหิวกันมากทุกคนค่ะเราก็เลยต้องพาเด็กๆมาเดินเล่นกันก่อนตอนนี้เราก็ได้โต๊ะกันเป็นที่เรียบร้อยมาดูว่าเราไปตักอะไรมาบ้างค่ะทุกคน เกี๊ยวนะคะเทมปุระค่ะที่เราชอบ นี่ก็คือซูชิที่เราชอบนะคะ ทุกคนค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือกิมจิกับนี่เลยค่ะยำสาหร่าย นี่ค่ะ ส่วนเด็กๆทำอะไรกัน นี่คือผู้ชายผู้ชายก็กินได้นะ นี่ นางกำลังแบบ ตื่นเต้นกันยกใหญ่ ทุกคนมีความสุขมาก ทุกคนกำลังมีความสุขกับการจัดนั่นจัดนี่ลงหม้อ ใบหมอนกำลังมีความสุขกับซูชิใช่ไหมลูก อร่อยไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
อ่าขอหมูสามชั้นให้แม่หน่อยค่ะ ค่ะ เอาใส่ซุปสีดำให้แม่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
โอเค
นั่นแหละค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เด็กๆค่ะ
อุ้ยพ่อระวังน้ำแป๊บซี่
มาบริการลูกโดยเฉพาะทุกคนค่ะ ระหว่างเด็กๆกำลังโอนอัวกับชาบู เราก็มาจัดการสิ่งที่เราอยากกินก่อน ชิ้นไหนดี เริ่มจากชิ้นนี้แล้วกัน
มันจะเดือดก่อน
นี่ค่ะ
ให้โมโหอยู่ในให้โมโหก่อน
อืม ไม่ได้กินมานานมาก
รวมด้วยได้ป่ะอันเนี้ยคนก่อนจะกด
อือหือ
ไปหยิบอีกได้ไหม
เราจะล่ากุ้งกันนะ
หืม
ไปหยิบอีกได้ไหม
ไปได้หยิบเลย อยากกินอะไรหยิบเลยพี่
น้องจะกินกุ้ง กุ้งอยู่อันไหนอ่ะ
หนูจะกินอะไรหนูกินเลยค่ะลูกค่ะ แม่ขอกินซูชิก่อน
โอเคค่ะ
อืม บ๊ายบายอยากกินอะไรหยิบเลยลูก
นี่ค่ะกุ้ง
อันนี้ตักขึ้นมาเลยลูก
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะกุ้งเรา
ยำสาหร่าย
เราจะตักอันนี้ได้ไหมคะ ฉันโดนกันมากเป็น
น้องเพียวเก็บจานเปล่าให้พี่หน่อยค่ะ
โอเคค่ะเป็นการเปล่าค่ะสามสองร้อยยา โอ้ฉันเอาไปก่อน โอ้ เราจะตามล่ากุ้งกันนะคะ
น้องเพียวอร่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม นี่คือพี่พิมพ์ แล้วก็ใบหม่อน
เออร้อน
กินเลยลูก กินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แจ๋วขอกินซูชิก่อน
ตอนนี้กุ้งหายากมาก
อ่ะเกม
เบาๆลูก เบาๆ
ไม่เอาแล้วด้วย
แบ่งกันกินนะ เลมอนเคียวกินกับพ่อนี่ ไม่กิน
โน
อืม กินชาบูเลยลูก อยากกินอะไรก็ให้ใบให้พิมพ์ ให้พี่พิมพ์ยกลงมาให้นะคะ
เลมอนกินเยอะๆนะ
ไม่ต้องกลัวอ้วน
อืม ไม่ต้องกลัวอ้วน
เลยตักตักออกมาใส่ เอานี้ขยับมาใกล้ๆตักใส่ในนี้
อืม
ไปตามหาหอยอยู่
เอาใส่อีกเดี๋ยวลูก
จะมีหอย
วางดูระวังน้ำร้อนรั่ว
แซลมอนเอาต้มเลย
เนี่ยอาตักให้เนี่ย
แซลมอนเอาต้มเลย
เอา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 ช้อนวางข้างๆแบบนี้เดี๋ยวมันขวาง เออ
กุ้งฉันไม่ต้องรับใช่ไหม
เกี๊ยวบ้าง อืม
อันนี้ตัวใหญ่สุด ใหญ่ใหญ่จริง
อร่อย อร่อยหรือหิวไม่รู้
คิดว่ามันจะเป็นอย่างที่หนูคิดแต่ไม่จริง
มันเป็นยังไงอะลูก
ดู
ดูดไหม
ฮะ
อะไรนะ
ดูมันเล็ก ว่ามันใหญ่ ตัวเดียว
เทมปุระ
อร่อยมาก
กินให้กินให้คมๆนะ
เอามันไม่อ้าออกแสดงว่ามันยังไม่สุกใช่ไหมคะ แม่มันยังไม่อ้าออกแสดงว่ามันยังไม่สุก
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ ก็อันที่หนูเอาโยนลงเมื่อกี้ไง
เด็กๆแบบชอบแล้วก็ตื่นเต้นมาก ไหนมีสามชั้นสไลด์เปล่า
น้ำหนูลดเอง
ใบหม่อนกินเลยนะลูก อยากได้อะไรบอกเขาเอาลงมาให้นู่นน่ะ เข้าใจไหมคะ น่ะน้องเพียวมีปลากระพรุนมาอีกแล้วแมงกะพรุนน่ะ
แม่จะเอาเหรอ
ใช่ค่ะ น้อง น้องพิมพ์เห็นไหมสามชั้นเลยไปแล้วลูก
ปลากระพรุน เท
เท่เลย
ลง ปู
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ปลากระพรุนลงไป เขาให้เลยอ่ะ
หมดเลย
ค่อยกินลูก
หนูจะเอาน้ำเปล่าอ่ะมันมี
เดี๋ยว Moojaew ขอทาน ชาบูกับเด็กๆก่อนนะคะทุกคนค่ะ เที่ยว พ่อ
ไม่ยอมแพ้
นี่คือหมูตัวที่ยังไม่อิ่ม
หนูก็ยังไม่อิ่ม ถ้ายังอิ่มบอกอิ่มอ่ะ
ก็รับหิ้ว เค เอฟ ซี กลับบ้านนะคะ ค่าหิ้วเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เวลาเข้ามาในเมืองเนี่ยเราต้องแบบว่าทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านกัน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตาม กดถูกใจ กดดูคลิปของ Moojaew นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย
โชเฟอร์ของเรา บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ